ทรัมป์ say no หลังมีข่าวไล่ลุงพาเวล Bank of America เตรียมออก Stablecoin ของตัวเอง สภาลงมติเฉียดฉิว 3 ร่างกฎหมายคริปโตไปต่อต่อต่อ สวัสดีหมู่เฮาทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับรอบวันทันคริปโตคนดีคนเดิมอีกเช่นเคย กับวันพฤหัสที่ 17 กรกฎาคม ก่อนไปดูภาพรวมตลาดนะครับ แอดก็ขอฝากช่อง Tiktok เอาไว้ด้วยนะ ก็จะมีคลิปเล่าข่าวแบบนี้รวมถึงคลิปสั้นจากไลฟ์แล้วก็คลิปที่ให้ความรู้เกี่ยวกับคริปโตก็ไปรับชมกันได้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไปด้วยนะครับสำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะพูดคุยประเด็นต่างๆ ตอนนี้ทาง eFinance เราเปิด efinanceThai Connect แล้วนะ ในนั้นก็จะมีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทั้งในฝั่งหุ้นแล้วก็คริปโตที่เข้ามาพูดคุยแล้วก็แชร์เรื่องต่างๆกัน ใครที่อยากเข้าไปแจมเนี่ยก็สามารถสมัครฟรีผ่านเว็บไซต์ที่แอดแปะไว้ด้านล่างได้เลย มาดูบิตคอยน์เช้านี้ก็เริ่มเอื่อยๆแล้วนะครับ คิดว่าเม็ดเงินเริ่มไหลออกไปทางฝั่งเอาคอยแล้วหรือเปล่า เพราะ Ethereum ตอนนี้มาแรงมากเลยนะครับ 3,300 ดอลลาร์เข้าไปแล้ว และรอบนี้ก็มีลุ้นอาจจะกลับไปแถว all time high ก็เป็นได้ ฝั่งเอาคอยวันนี้ส่วนใหญ่ก็ยังเขียวอยู่นะครับ โดยเฉพาะเหรียญมีม Bonk กับ Floki เนี่ยโดดเด่นขึ้นมากว่าชาวบ้าน แถม Bitcoin Dominance ก็เริ่มหักหัวลงแล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกว่าเม็ดเงินเริ่มไหลออกจาก Bitcoin แล้ว ซึ่งก็สอดคล้องกับที่เอาคอยพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องไม่แน่ altcoin season ของพวกเราอาจจะกลับมาเร็วกว่าที่คิด Bitcoin ETF 4 วันนี้กลับมาเงียบเหงานะครับ มีซื้อเข้ามาแค่ 2 เจ้า 15.7 ล้านเหรียญเท่านั้น แต่ Ethereum ETF เนี่ยกลับมาแรงนะครับ วันนี้ยอดซื้อเข้ามาอยู่ที่ 227.4 ล้านดอลลาร์เข้าไปแล้ว Fear and Greed Index วันนี้ขึ้นมา 74 จากเมื่อวาน 70 ตลาดก็ยังทรงๆอยู่แถวนี้นะครับ เพราะสภาพเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่เมื่อคืนตัวเลข PPI ก็ออกมาไม่ค่อยสวยนะครับ ต่ำกว่าคาดทั้ง 2 เลยนะ ทั้งดัชนีราคาผู้ผลิตแล้วก็พื้นฐาน แต่ตลาดคริปโตก็ไม่ได้ร่วงอะไรเยอะแยะจากตัวเลขนี้นะครับ อีกทางนักข่าวการเมืองของเมกาเบรนาโมเรโนโพสต์ว่าการปลดประธานเฟดอย่างลุงเจอโรมพาเวลใกล้เข้ามาแล้ว แถมหลังจากโพสต์ไปตัวของสภาผู้แทนเมกาอย่างแอนนาโพเลนาลูน่าก็ออกมาตอบกลับด้วยนะครับว่า confirm ยิ่งไปกว่านั้นก็มีข่าวออกมาว่าป๋าทรัมป์เนี่ยได้ร่างจดหมายเตรียมไล่ลุงพาเวลออกอีกด้วย แต่ล่าสุดตัวของป๋าทรัมป์ก็ได้ออกมายืนยันนะครับว่ายังไม่มีแผนปลดลุงพาเวล ถึงก่อนหน้าจะเคยหารือกับพรรครีพับลิกันเรื่องนี้ไป และยังวิจารณ์เฟดอยู่เรื่อยๆว่าลดดอกช้าเกินแกยังบอกอีกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ปิดกั้นความเป็นไปได้อะไรทั้งนั้นนะครับแต่คิดว่าการไล่ออกเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้น เว้นแต่ลุงเจอโรมพาเวลเนี่ยมีเหตุจำเป็นที่ต้องทำให้ลาออกเองนะครับเช่นเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันโดยแกได้พูดถึงโครงการปรับปรุงอาคารสำนักงานใหญ่ของเฟดที่ใช้งบไป 2.5 พันล้านดอลลาร์ซึ่งกำลังถูกพรรครีพับลิกันวิจารณ์เรื่องนี้อยู่นะครับว่าใช้งบเกินไปหรือเปล่า แต่ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีหลักฐานชี้ว่ามีการทุจริตนะแถมเฟดเองก็ได้ออกมาปัดข่าวเรื่องงบนี้อีกด้วย ตัวของศาลฎีกาอเมริกาก็เคยบอกแล้วนะครับว่าประธานเฟดเนี่ยไม่สามารถถูกปลดจากตำแหน่งได้เพียงเพราะมีความเห็นต่างทางนโยบาย แต่การที่จะถูกปลดนั้นต้องมีเหตุอันสมควรเท่านั้น นอกจากนี้ตัวของป๋าทรัมป์ยังบอกอีกว่าถ้าลุงพาเวลอยากลาออกตัวแกก็เห็นดีเห็นงามด้วยนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับลุงเจโรมนะเพราะหลายคนเนี่ยบอกแกว่าถ้าผมปลดเขาเนี่ยจะทำให้ตลาดปั่นป่วนได้นั่นเองก็ถือว่าเป็นการสยบข่าวลือที่แกจะไล่ลุงพาเวลออกไปนะครับแต่เรื่องที่ลุงแกจะออกล หลังๆก็เริ่มถูกพูดถึงอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งไม่แน่ว่าหลังจากนี้เราอาจจะได้เห็นข่าวการลาออก หรือไม่ก็มีการปลดตำแหน่งในอนาคตก็เป็นได้แต่เป็นอย่างที่ว่าไหมเดี๋ยวก็ต้องมารอดูกัน ต่อมาอัปเดตข่าว3ร่างกฎหมายคริปโตกันดีกว่านะครับซึ่งร่างกฎหมายล่าสุดในอเมริกายังชะงักเป็นครั้งที่ 2 แล้วก็ยังไม่ผ่านขั้นตอนโหวตนะหลังพรรครีพับลิกันเนี่ยขัดแย้งภายในปม CBDC ซึ่งหลังจากการโหวตขั้นตอนเบื้องต้นก็ยังค้างคาอยู่กลางสภานานหลายชั่วโมงนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ข้อสรุปนะโดยการโหวตนี้เป็นขั้นตอนสำคัญนะครับที่ใช้ตัดสินว่าร่างกฎหมายคริปโตทั้ง 3 ฉบับเนี่ยจะถูกเข้าสู่การพิจารณาอย่างเป็นทางการในชั้นสภาหรือเปล่า ถ้าผ่านก็จะได้มีการลงคะแนนเสียงในสภาแต่ละร่างกฎหมายนั่นเองทวนกันอีกรอบนึงนะครับ3ร่างกฎหมายที่ว่ามาก็จะประกอบไปด้วย Genius Act Clarity Act แล้วก็ Anti CBDC Surveillance State Act นะครับ โดยประเด็นสำคัญที่ทำให้โหวตยังไม่ผ่านก็คือมีการเรียกร้องของสมาชิกรีพับลิกันบางคนนะครับที่ต้องการเพิ่มเนื้อหาการต่อต้าน CBDC เข้าไปในร่างกฎหมาย Clarity ซึ่งคนเขียนร่างกฎหมายนี้อย่างสสเฟรนชิลแล้วก็ไบรอันสไตน์รวมถึง GT ทอมสันบอกว่าไม่เห็นด้วยนะครับกับการใส่เนื้อหา CBDC ลงไป เพราะอาจจะทำให้ร่างนี้เสียการสนับสนุนจากพรรคฝ่ายตรงข้าม แล้วก็สูญเสียความเป็นกลางได้ แต่ล่าสุดไม่กี่นาทีนี้ตอนกำลังทำคลิปนี้นะครับมีการอัปเดตว่าสภาได้ลงมติเรียบร้อยแล้วที่ 217 ต่อ 212 เสียง สรุปเลยก็คือผ่านแล้วนะครับ เสียงส่วนใหญ่ได้เห็นด้วยแล้วหลังจาก delay ไปเกือบ 10 ชั่วโมง ส่งผลให้จะมีการเปิดลงคะแนนเสียงขั้นตอนสุดท้ายต่อร่างกฎหมายคริปโตทั้ง 3 ฉบับในอนาคต อีกทั้งแหล่งข่าวคอยเทเลกราฟลงว่าประธานสภาไมค์จอห์นสันบอกว่าการลงคะแนนเสียงร่างกฎหมาย Genius Act จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้ และร่างกฎหมาย Clarity Act เนี่ยอาจจะมีขึ้นในสัปดาห์หน้า แถมเสริมว่าสภาผู้แทนจะรวมกฎหมายต่อต้าน CBDC ไว้ใน NDAA ด้วย ซึ่งเป็นกฎหมายของรัฐบาลกลางอเมริกาที่กำหนดงบประมาณและการใช้จ่ายของกระทรวงกลาโหม สุดท้ายนี้ 3 ร่างกฎหมายคริปโตก็ผ่านประตูแรกแล้วนะครับ ต่อไปก็ต้องมาลุ้นกันว่าหลังจากได้อภิปรายแก้ไขแล้วก็โหวตแล้วเนี่ยร่างกฎหมายไหนจะผ่านบ้างในอนาคตเร็วๆนี้เดี๋ยวได้รู้กันแน่นอน ต่อมาสั้นๆมีข่าวว่า Bank of America หรือ BofA นะครับคาดว่าจะเปิดตัว Stablecoin ของตัวเองหลังกำลังซุ่มพัฒนาอย่างหนัก โดย Brian Moynihan CEO ของ BofA บอกว่าตอนนี้ทีมงานกำลังทดลองแล้วก็พัฒนาภายในอย่างหนักนะครับ แต่ยังไม่มีการตั้งกรอบเวลาที่แน่นอนที่จะเปิดใช้งานนะ เพราะยังต้องศึกษาขนาดของตลาดรวมถึงความต้องการใช้จริงของลูกค้า อีกทั้งยังคงต้องรอความชัดเจนด้านกฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่าง Genius Act นะครับที่ปัจจุบันเนี่ยกำลังรอการพิจารณาในสภาอยู่ ซึ่งถ้าผ่านก็ถือว่าเป็นกุญแจสำคัญในการสร้างกรอบการกำกับดูแลของ Stablecoin และ Bank of America มีแนวโน้มที่จะออก Stablecoin ร่วมกับสถาบันเจ้าอื่นๆ เช่น JP Morgan แล้วก็ Citigroup แถมเร็วๆนี้มีข่าวด้วยว่า JP Morgan เองก็เตรียมพัฒนา Stablecoin อยู่แล้วด้วยนะครับ โดยเดือนที่แล้วมีรายงานว่าสถาบันวางแผนจะทดสอบเหรียญดิจิตอลคล้ายกับ Stablecoin ที่ชื่อว่า JPMD ที่สร้างอยู่บนเครือข่าย Base เรียกได้ว่าสถาบันใหญ่ก็เริ่มเคลื่อนไหวเกี่ยวกับ Stablecoin แล้วนะครับ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับร่างกฎหมาย Genius ที่บอกไปนะ สุดท้ายนี้จะเป็นยังไงต่อก็ต้องมาติดตามกันต่อไป ก็จบกันไปแล้วนะครับกับข่าวที่นำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้คิดเห็นกันยังไง หรืออยากจะเสริมอะไรก็สามารถทำได้ด้านล่างได้เลย สุดท้ายก็อย่าลืมรัดเข็มขัดกันให้แน่นไว้ด้วยนะ จะได้เตรียมพร้อมกับสถานการณ์ของตลาดไม่ว่าจะขึ้นหรือลง และเช่นเคยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรอบวันทันคริปโตไว้ด้วยจะได้ก้าวทันไปด้วยกันสำหรับวันนี้ร่างกฎหมายคริปโตกำลังมา แต่ลาไปก่อน สวัสดีครับ